ใครวายอ่ะ อ๋อน้องก็ยังต้องพาจักรยานขึ้นนอนที่นอน
เราเป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทำงานไกลบ้าน ต้องฝากลูกไว้กับตายายที่ต่างจังหวัดสิ่งหนึ่งที่
ไปนั้นเอาถุงเลยแขวนไว้นะ
เห็น
ทำให้เราลดความคิดถึงได้
มันกระดับใช้แล้วก็ขึ้นหน้ารถ
ก็คือการติดต่อกัน
เอาไปได้เขาอ่ะ
ขายเลย
ผ่านโทรศัพท์
เออไปขายอ่ะเออวันนี้ขายอะไรลูก
ช่วยลดความคิดถึงได้เห็นพัฒนาการของลูกตลอดเวลา ใครที่ออกไปทำงานไกลๆ เราแนะนำว่าการวิดีโอคอลโทรกลับบ้านทุกวัน แต่การได้เห็นพัฒนาการได้ฟังเสียง ได้เห็นรอยยิ้มของ
ทำไมอะลูก
เดี๋ยวเหยียบตัวละเดี๋ยว
ลูก
อืม
ยกล้อก็แล้ว
นั่นแหละชอบหยกโลบนั่นแหละหัวตั้งทิมอ่ะ
เพราะว่าการไม่ติดต่อลูกจะทำให้เกิดความห่างเหินซึ่งกันและกันค่ะ
นี่แหละที่วันนั้น แม่ทุกคอ เอาไปไว้นะ
การโทรกลับบ้านทำให้เห็นหน้ากัน ลูกเห็นหน้าเราเราเห็นหน้าลูก
เอาไปไว้ในครัว
ถึงอยู่ไกลกันแต่เราก็ยังคงแนบแน่นค่ะ เพราะว่านอกจากสายสัมพันธ์สายใยของแม่กับลูกแล้ว การได้เห็นหน้ากันทุกวันมันทำให้เรายังคงสนิทกันเหมือนเดิมค่ะ
วันนี้พี่ๆเข้ามาหาเขาพ่อแม่
โอ้ช่วงนี้เขาได้มาเมื่อคืนก็ไปเที่ยวงานทิ้งขา
ไอ้แม่ Baimai ได้ไปยังไง
งานทิ้งขาคืนสุดท้าย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นว่ารอบหน้าลูกต้องไปอุทัยอีก
ไอ้ก็
รอบหน้าลูกต้องไปอุทัยธานีอีกเอ๊ะเอ๊ะลูกต้องไป ชัยนาทอีก
โอ้ยเบ๊ะมั้งไม่รู้ ชนเขาว่าปีนี้นะมึงไง
อือหือ เก็บขวดนมก่อนเลย
เก็บขวดนมมั้งแหละเดี๋ยวเหยียบแหละเดี๋ยวเหยียบขวดนมหล่มแตะแหละขวดแตะด้วยขวดแตะด้วย ตัวเองเอาไปไว้เองหรือนั่นหรือ
นั่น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 เก็บขวดนมก่อนนั่นขิวอะไรหน้านะ
ผักอุ้ม
เก็บก่อนโอ้โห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 อย่าเว้นจะเว้นโอ้ย
อย่าขวดนมไหวแม่ อย่าขวดนมไหวด้วย เดี๋ยวมันมีกินไหมนะ
หมดยังอะนมอะ
ระวังด้วย
<laughs> น้อง มันคำ
อย่างเช่นวันนี้เราติดต่อกลับบ้าน เราก็ได้เห็นพัฒนาการ ลูกเราเป็นคนมีความมั่นใจ มีร่างกายแข็งแรง แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดี มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะ